รอสักครู่หนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วครับเร่กาเยรวทาพรต่า้งตมกันหานหล่้องไป้อาว้าวก่สาวกนััญญาณไม่นาาสัา 絶対。